พี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋วสิกินในห่อเหมี่ยงปลาพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้เขามากินกับยายติ๋วเด้อพี่น้องเบิ่งไอ้ยายติ๋วลวกกันวุ้นเส้นเด้พี่น้องมื้อนี้บ่เอาเส้นข้าวปุ้นบ่เอาเส้นก๋วยเตี๋ยว สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋วสิพาพี่น้องเฮามากินเหมี่ยงปลาพี่น้องมากินนำกันกับยายติ๋วเด้อพี่น้องเบิ่งปลา เบิ่งโตปลา ปลาลมควันเด้พี่น้อง น้ำจิ้มกระถ้วยบักใหญ่พี่น้อง ผู้ใดอยากเขามากินน้ำยายติ๋วเด้อเขามาเขามาพี่น้อง มื้อนี้เราสิพาพัน วุ้นเส้นเด้พี่น้องเฮาอยากใส่วุ้นเส้นหรือว่าเฮาอยากใส่แบบว่า เส้นข้าวปุ้นจังซี่พี่น้องเฮาก็สามารถ เอาใส่ได้เด้อพี่น้องนี่ มื้อนี้ยายติ๋วสิพาพี่น้องเฮากิน เหมี่ยงปลาพะนะพี่น้อง เขาเฮ็ดสุกมากเลยเด้อพี่น้องเบิ่งหนังเพิ่น คือปลาทูนี่ล่ะพี่น้อง ว่ากล่องกับมองบ่เห็นแล้วพี่น้องเนาะ เอาน้ำซุปเอา ใน เห็นว่าพี่น้อง เนื้อปลาพี่น้อง พอกินข้าวใหญ่ๆเลยพี่น้องใส่หมักแตงน้ำ ใครอยากใส่หอมก็ใส่ใครอยากใส่อันใดก็ใส่ได้พี่น้อง ใส่วุ้นเส้น นี่ น้ำจิ้มใส่ไปเลยพี่น้องอัน แซ่บพี่น้อง เบิ่งเนื้อปลา แซ่บพี่น้องเบิ่งอย่าใส่หน่อยเด้อ ใส่หน่อยมันบ่แซ่บ ผักอันนี้ก็เป็นเป็นตรงลงให้ดีดีพี่น้องมันเป็นเป็นโจกเป็นขึ้นจังซอนไหมพี่น้อง เอาแตงใส่นะ แซ่บพี่น้องมามามากินน้ำกันเรียกเดียว หอมพี่น้อง เนื้อปลาเขาเขาอบมากนะแซ่บอีหลีพี่น้อง อืม ไม่ต้องไปหนึ่งไปอันนี้ยาก เนื้อปลาไหมพี่น้อง แซ่บ พริกหวาน เสียอย่างเดี๋ยวบ่มีหมูกินพี่น้อง เนื้อปลาแซ่บกว่าปลานิ่นเด้อพี่น้องแต่ว่าก็เอา มักสำหรับผู้กินเด้อพี่น้องอันนี้ยายติ๋วว่าแซ่บกว่าปลานิ่น มันเป็นปลาทูไหมพี่น้องแล้วมันก็นัว ใส่น้ำพริกเข้าไปโอ้ยแซ่บเลยพี่น้อง พี่ติ๋วเราเป็นแหกข้อมือพี่น้อง เนื้อไหลนี่พี่น้องมึง ตรงหางมันดิ ถ้าเอามาเป็นอันเห็ดคือจังอัน นัดปลาทูไหมพี่น้องแบบ เจ็บบักม่วง ตับบักม่วงใส่ให้เป็นน้อยก็แซ่บหลายพี่น้อง พี่น้องคลิปนี้ผู้ใดเขาว่าเบิ่งยายติ๋วแล้วก็หรือว่าเขามากินกับยายติ๋วแล้วพี่น้องอย่าลืมกดติดตามแล้วด้วยพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราพร้อมพี่น้องเพื่อจะได้เบิ่งคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ